เขาบอกจะตั้งโต๊ะแถลงข่าวจะตั้งโต๊ะมีทีมกฎหมายมารับแจ้งความผมฟังแล้วจะบ้าไง เป็นนักการเมืองเป็นสวกินเงินเดือนภาษีแต่มาตั้งโต๊ะแถลงข่าวจะฟ้องร้องดำเนินคดีกับประชาชนคุณเป็นใครใหญ่มาจากไหน ครับคือผมเป็นห่วงท่านสวนะแต่ตัวเองเนี่ยผมไม่ได้เกิดความเกรงกลัวอะไรเลยเพราะว่าสวเนี่ยเขาเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยตามรัฐธรรมนูญกินเงินเดือนจากภาษีประชาชนแล้วก็ตัวผมด้วยเสียภาษีเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมาข่มขู่มาฟ้องประชาชนปิดปากอะไรต่างๆเนี่ยผมไม่ได้กลัวเลยคนพวกนี้ฟ้องมาเดี๋ยวผมก็จะฟ้องกลับผมไม่ปล่อยไว้แล้วครับ จะไม่ปล่อยให้สวเหล่านี้มาข่มเหงประชาชนได้มาข่มขู่จะเอากฎหมายหมิ่นประมาทมาปิดปากอะไรต่างๆนะครับ ใช่เพราะเขาเป็นบุคคลสาธารณะเป็นนักการเมืองศาลฎีกาตัดสินเยอะแยะวิจารณ์ได้เขาเป็นใครล่ะครับ แต่ต้องไม่ได้นะ หรือว่าเขาใหญ่โตกว่าประชาชนหรือประชาชนวิจารณ์เขาไม่ได้เหรอแล้วที่เขากินเงินเดือนกิน ภาษีทุกวันนี้ก็เงินจากพวกผมนี่ผมเสียภาษีทุกเดือน ใครโดนสวพวกนี้กลั่นแกล้งมาหาผมเลยผมยินดีก็ยินดีที่จะให้รับให้คำปรึกษาครับนะหรือจะให้ช่วยเป็นเรื่องทนายหรืออะไรก็บอกมาเพราะว่าเราก็เป็นประชาชนเหมือนกันผมก็ตกเป็นเหยื่อของสว นะที่ใช้กฎหมายหมิ่นประมาทมาปิดปากเพราะนั้นหัวอกเดียวกันก็มาหาผมได้ยินดีครับ
โอเควันนี้ทางกลุ่มสวเขาได้มีการประกาศฟ้องร้องประชาชนและก็บุคคลที่มีการคุกคามวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของสวโดยปรากฏมีชื่อของอาจารย์เดชาเป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกฟ้องด้วยโดยสวเสรีสุวรรณภานนท์นะคะ อันนี้อาจารย์ทราบเรื่องหรือยังคะ
ก็มีนักข่าวหลายช่องโทรมาเขาบอกว่าเขาข่มขู่จะฟ้องผมผมก็ให้ลูกน้องไปตรวจที่ศาลอาญา ตลิ่งชันยังไม่เห็นมีเลยไม่รู้ว่าเขาพูดเรื่องจริงหรือเปล่าเพราะว่าสวสมัยนี้บางทีมันเชื่อถือยากอ่ะอาจารย์สุขุมยังบอกเลยว่าเชื่อถือลำบากคนพวกนี้นะครับ
แล้วหลังจากพอมีข่าวอย่างนี้ออกมาแล้วอาจารย์ยังไงบ้างมีการตั้งรับยังไงบ้างเตรียมจะสู้คดีมีความกังวลอะไรยังไงหรือเปล่าคะ
ครับคือผมเป็นห่วงท่านสวนะแต่ตัวเองเนี่ยผมไม่ได้เกิดความเกรงกลัวอะไรเลยเพราะว่าสวเนี่ยเขาเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยตามรัฐธรรมนูญกินเงินเดือนจากภาษีประชาชนแล้วก็ตัวผมด้วยเสียภาษีเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมาข่มขู่มาฟ้องประชาชนปิดปากอะไรต่างๆเนี่ยผมไม่ได้กลัวเลยคนพวกนี้ นะถ้าถามผมเนี่ยผมมองคนเหล่านี้นะถ้ามีพฤติกรรมแบบนี้มันไม่น่าจะมีราคาค่างวดอะไรสำหรับผมเลยแล้วก็เป็นการข่มขู่ประชาชน พูดจาเหยียดหยามประชาชนว่าโง่บ้างละผมฟังแล้วผมตกใจนะเป็นสวด่าประชาชนว่าโง่ นะเรียกประชาชนว่าเป็นเกรียนคีย์บอร์ด นะด้อยค่าบูลลี่ประชาชนเนี่ยผมว่า พฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะเหมาะสมนะครับนะผมไม่เคยเกรงกลัวเลยนะฟ้องมาเดี๋ยวผมก็จะฟ้องกลับผมไม่ปล่อยไว้แล้วครับ จะไม่ปล่อยให้สวเหล่านี้มาข่มเหงประชาชนได้มาข่มขู่จะเอากฎหมายหมิ่นประมาทมาปิดปากอะไรต่างๆนะครับครับ
อาจารย์ฟ้องกลับในประเด็นไหนบ้างคะ
ก็แล้วแต่ถ้าเขาฟ้องเท็จมานะแต่เดี๋ยวผมดูก่อนว่าคำฟ้องถ้ามีการฟ้องเท็จผมก็จะฟ้องกลับ หรือว่าการแถลงข่าวของเขาถ้ามันหมิ่นประมาทผมก็จะฟ้องกลับผมไม่ปล่อยไว้แล้วครับ คนพวกนี้ นะไม่ใช่พ่อผมผมไม่สนใจหรอก นะแล้วก็กินเงินเดือนจากภาษีประชาชนกลับมาข่มขู่ฟ้องประชาชนจะตั้งทีมกฎหมายบ้างอะไรบ้างมันอะไรกันแน่คุณสำคัญตัวเองผิดหรือเปล่านะครับ นะอันนี้ก็ฝากไว้นะครับ
แต่เบื้องต้นคือ ไปตรวจสอบที่ศาลอาญาตลิ่งชันแล้วยังไม่พบคำร้องคำฟ้องใช่ไหมคะอาจารย์
ก็ไม่มีเลยนะครับก็ไปให้ทนายความไปตรวจสอบแล้ว และยังให้ทนายเจมไปติดต่อไปตรวจสอบด้วยเจมก็อยู่ที่ศาลเขาบอกว่าเจมไปดูให้พี่หน่อยก็ยังไม่มีเลยนะครับแล้วก็ไปข่มขู่พูดจาข่มขู่อยู่ที่ รัฐสภานะครับนะผมไม่ปล่อยไว้แล้วครับคนพวกนี้ นะเป็นสวเป็นนักการเมืองประชาชนจะวิพากษ์วิจารณ์การทำงานทำไมจะวิจารณ์ไม่ได้ เป็นเผด็จการหรือไง นะใหญ่กว่าประชาชนหรือไงสวนะครับ ฝากถามด้วยไม่เคยกลัว พร้อมสู้ตายนะครับ
คิดว่ามีคำไหนข้อความไหนที่มันไปหมิ่นประมาทไปคุกคามเขาบ้างคะอาจารย์
ผมก็ไม่รู้เลยเขาจะเอาอะไรไปฟ้องยังไม่เห็นเอามาพูดเลยได้แต่พ่นน้ำลายอยู่ที่รัฐสภาน่ะ พ่นไปพ่นมาก็ด่าประชาชนโง่ด่าพวกผมว่าโง่บ้างอะไรบ้างนะ ผมว่าอาการหนักแล้วมั้ง อาจจะมีคนเอาทัวร์ไปลงเยอะ นะอาจจะมีผลกระทบอะไรต่อตัวเขาหรือเปล่านะครับเขาก็เลยเกิดความเครียดแล้วก็มาลงที่ผมนะครับผมก็พูดความจริงเท่านั้นแหละ เรื่องโกหกจะพูดทำไมล่ะฮะถ้าพูดเรื่องโกหกใครจะมาดูเพจผมล่ะนะครับ
ยังเห็นอาจารย์พยายามยืนยันอยู่ตลอดว่า วิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตแล้วก็ในฐานะของประชาชนคนหนึ่งเนี่ยค่ะ อาจารย์
ครับ
อยากให้อาจารย์อธิบายนิดนึงว่าอันไหนที่ไม่ควรที่จะพูดแล้วมันทำให้มันเข้าข่ายความผิดในส่วนของหมิ่นประมาทอย่างที่เขาฟ้อง
ก็ถ้าเกิดว่าเป็นการใส่ร้ายป้ายสีเขาเนี่ยอันนั้นก็ทำไม่ได้แต่ถ้าเป็นเรื่องจริงหรือเป็นตามความเข้าใจของเราเราก็สามารถพูดได้ยกตัวอย่างเช่น เป็นสวสมัยพลเอกประยุทธ์ยกมือให้เพราะรวมเสียงได้ข้างมากพอมาถึงสมัยพิธารวมเสียงได้ข้างมากกลับไม่ยกมืออย่างเงี้ยผมก็มองแบบนี้ไม่เป็นกลางเนี่ย นะหรือสวบางคน ต้องเป็นกลางทางการเมืองวิพากษ์วิจารณ์นโยบายพรรคก้าวไกลเงี้ยใช้ได้ไหม นะหรือไปเร่งรัดคดีที่กกตเนี่ยสมควรไหม นะทำไมคุณต้องไปเร่งรัดคดีคุณต้องเป็นกลางมันไม่ใช่หน้าที่ของคุณนะมันเป็นหน้าที่ของกกตในการตัดสินพิธาคุณไม่ใช่กกตไม่ใช่ศาลจะไปเร่งรัดคดีทำไม แล้ววันๆนะเที่ยวเดินสายออกทีวี นะแล้วก็พูดทำนองว่าไม่มีใครเลือกพิธาอะไรต่างๆเนี่ยมันใช่หน้าที่ของคุณหรือเปล่า นะใครจ้างคุณมาหรือเปล่านะครับพฤติกรรมเหล่านี้ ผมเป็นประชาชนเนี่ยผมก็ต้องวิจารณ์ได้ว่าผมดูแล้วไม่น่าจะเหมาะสมหรือเปล่านะครับทำได้ไม่มีความผิดครับ นะใครโดนสวพวกนี้กลั่นแกล้งมาหาผมเลยผมยินดีนะครับ
ยืนยันว่าเราวิพากษ์วิจารณ์ในหลักของข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้น
ได้ ใช่เพราะเขาเป็นบุคคลสาธารณะเป็นนักการเมืองศาลฎีกาตัดสินเยอะแยะวิจารณ์ได้เขาเป็นใครล่ะครับ แต่ต้องไม่ได้นะ หรือว่าเขาใหญ่โตกว่าประชาชนหรือประชาชนวิจารณ์เขาไม่ได้เหรอแล้วที่เขากินเงินเดือนกิน ภาษีทุกวันนี้ก็เงินจากพวกผมนี่ผมเสียภาษีทุกเดือนนะครับ
ในส่วนของพี่น้องประชาชนคนทั่วไปล่ะคะอาจารย์หากมีการวิพากษ์วิจารณ์การทำหน้าที่ของสวจะทำได้หรือเปล่าเพราะวันนี้เขาอย่างทางสวเองก็ประกาศชัดว่าจะไม่ทนอีกต่อไปสำหรับพฤติกรรมการคุกคามลามไปถึงครอบครัวลามไปถึงธุรกิจอย่างเงี้ยค่ะ
คือผมมองว่าการที่เขาวิพากษ์วิจารณ์หรือการที่เขาแสดงความคิดเห็นในทางลบด้วยความโกรธแค้นหรืออาจจะมีการใช้คำหยาบบ้างมันไม่เป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทนะครับ มาไม่เป็นครับ นะเพราะว่าเขารู้สึกเสียอกเสียใจผิดหวังว่าสวมีหน้าที่ต้องเห็นชอบแต่ไม่เห็นชอบบางคนก็เบี้ยวไม่มาทำงานบางคนก็งดออกเสียงพฤติกรรมเหล่านี้ ทำให้พี่น้องประชาชน มีความเชื่อว่า นะพฤติกรรมดังกล่าวนั้นขัดต่อรัฐธรรมนูญต้องเป็นกลางต้องยกมือให้เสียงข้างมากแต่กลับไม่ยกมือให้ และเป็นการเลือกปฏิบัติหรือเปล่าที่ประยุทธ์ยกให้พิธาไม่ยอมยกนะพี่น้องประชาชนก็ต้องโกรธแค้นเนี่ย ว่าเป็นสวเนี่ยไอ้250เนี่ยทำไมใหญ่กว่าประชาชนที่ลงคะแนนเสียงเลือกมา25ล้านเสียง ทำให้บ้านเมืองวุ่นวายเลยนะครับ วิจารณ์ได้เต็มที่เขาไม่ต้องกลัวครับ นะครับ
เหมือนทางด้านของสวเองเขาก็จะโฟกัสไปที่เรื่องของการที่ในโซเชียลมีการขุดคุ้ยในเรื่องของเรื่องส่วนตัวเรื่องของธุรกิจลามไปถึงลูกหลานลามไปถึงครอบครัวสามีภรรยาอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์อันนี้ยังไงบ้างอาจารย์เตือนโซเชียลสักหน่อยไหมหรือยังไง
ก็ คนที่ไปยุ่งเกี่ยวกับลูกเมียเขาเนี่ยอันนี้ผมไม่ทราบนะแต่เขาอาจจะไปทักไปสอบถามไหมทำไมพ่อคุณเป็นสวจึงมีพฤติกรรมแบบนี้ทำไมแม่คุณมีพฤติกรรมแบบนี้เขาอยากจะไปถามมั้ง นะอยากให้ช่วยเลือกพิธาอะไรเงี้ย นะคนรักพิธาน่ะ ผมว่าไม่ได้คุกคามนะคุกคามไงเขาแค่ไปทัก คุณแม่ทำไมเป็นคนแบบนี้ล่ะจ๊ะ นะคุณพ่อทำไมเป็นงั้นมันต้องดูถ้อยคำนะครับเขาไปทักหาเขาเห็นว่าเป็นลูกเป็นเมียเป็นผัวของสว ที่ไม่เห็นชอบแล้วก็บางคนก็ไม่ มารายงานตัวไม่มาประชุมเลือกเขาก็ไปถามดู ผมว่าไม่ใช่การคุกคามหรอกเขาไปทักดูไง ทักดูว่ายังไงพ่อทำไมทำแบบนั้นแม่ทำไมทำแบบนั้นผมว่าไม่น่ามีความผิดหรอก เพราะประชาชนเขาไม่มีสิทธิ์เข้าไปในสภาเขาก็ต้องไปหากันทางโซเชียลนะอย่าตกใจง่ายครับท่านสวครับอย่าตกใจ นะ มันเป็นไปตามกรรม